กราบสวัสดียอดผู้นำบุญขุนพลกตัญญูผู้มีบุญทุกๆท่านนะคะ ชื่อมาราตรีบัวบานนะคะ มีอาชีพเกษตรกรรมอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้ก็จะมาขอเล่าประสบการณ์การภาวนาสัมมาอรหังนะคะ คือตัวของม่านนะคะ คือตัวม่านนี่ทำงานรับบุญอยู่ในทีมงานอุปถากแก้ว เส้นทางธุดงค์ธรรมชัยนะคะ แล้วก็มาช่วยงานก็ตั้งแต่หกพฤศจิกาปีที่แล้วนะคะห้าเจ็ดจนถึงป่านนี้ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะ <laughs> ก็รับบุญทุกๆอย่างนะคะที่ของทางวัดเรามีนะคะ ก็ช่วยกันนะคะ เคสวันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือว่าเมื่อวันที่ สิบสี่ กันยานะคะ สิบสี่ ถึง สิบหก นะคะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก นะคะ ก็มีโอกาสไป ร่วมรับบุญที่เวิลด์พีซเขาใหญ่นะคะ อันนี้ตัวของบ้านเองนะคะ วันนั้นที่ร่วมรับบุญนะคะ เราก็ทำงานไปต้อนรับสาธุชนไปด้วยใจที่อริเบิกบานนะคะ ก็ทำไปแล้วก็อธิษฐานไปนะคะ สัมมาอรหัง เพราะว่าโครงการสัมมาอรหังของพระอาจารย์เมธน่ะเคยได้ยินมานานแล้วนะคะ แต่บางทีก็หย่อนไปทำบ้างไม่ทำบ้างนะคะ แต่ณวันนั้นน่ะเราอยู่ที่นั่นเรารู้ว่าการสัมมนาคราวนี้มีโครงการสัมมาอรหังด้วยก็ตั้งใจนะคะทำไปก็สัมมาอรหังไปแล้วก็ส่งใจไปถึงที่บ้าน ก็คือนึกอาราธนาเป็นรูปหล่อทองคำหลวงปู่นะคะ ไปคุมอยู่เป็นองค์ใหญ่ๆนะคะ คุมอยู่ที่สวนมะลิกะดีปีที่บ้านจะทำมะลินะคะ แล้วก็ดีปีที่เขามาทำเป็นยาสมุนไพรนะคะสองอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทำไปก็นึกอาราธนาหลวงปู่คุมบุญไปแล้วก็อธิษฐานนะคะ ว่าด้วยบุญกุศลที่ลูกได้ตั้งใจมาช่วยรับบุญในทุกๆงานบุญนะคะ แล้วก็ลูกไม่มีโอกาสได้กลับบ้านมานานแล้ว ลูกไม่มีอะไรจะตอบแทนที่บ้านได้ ขอขอบุญกุศลเนี่ยที่ลูกได้ทำเนี่ยขอให้ส่งส่งผลไปถึงต้นมะลิกะดีปีที่สวนที่กาญจนบุรีนะคะ ขอให้ออกดอกออกฝักงอกงามเต็มที่เต็มกำลังออกให้เต็มที่เต็มกำลังเลยนะคะ อธิษฐานไปก็นึกนะหลวงปู่คุมในไร่ดีปีมะลิไปนะคะทำไปเราก็นึกในใจอย่างนั้นตลอดเลย ก็อธิษฐานไปแล้วก็นึกส่งบุญไปในใจนะคะ เอาไร่มะลิกะดีปีไว้กลางท้องนะคะ แล้วก็นึกไปภาวนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกระทั่งผ่านไปนะคะ ด้วยความเบิกบานในวันนั้นที่รับบุญ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็อยากจะรู้ว่าสิ่งที่เราอธิษฐานแล้วเราภาวนาสัมมาอรหังตลอดระยะเวลาที่รับบุญเนี่ยจะมีผลอย่างไรนะคะ พอตอนเช้านะคะก็ใจจดจ่ออุ้ยเราจะมีอะไรบ้างเนาะจากบ้านเรา พอตอนเช้าก็ทางบ้านก็โทรมานะคะ แม่นะคะ แม่ตื่นมาแม่ตื่นเต้นมากเลย เพราะตอนนั้นน่ะหลายวันมาแล้วนะคะ ที่บ้านคือฝนตกตลอดที่กาญจนบุรีนะคะมะลินี่ถ้าฝนตกกับอากาศหนาวนี่เขาแทบจะไม่ออกดอกมีก็นิดเดียวนะคะ แต่วันนั้นแม่ตื่นมาตกใจเพราะก่อนหน้านั้นดอกออกแต่ก็ไม่มาก ตื่นมาเช้านั้นแม่ลงมาถึงไร่มะลิโหตกใจมะลิออกดอกขาวสะพรั่นเต็มต้นเลยนะคะ แม่ก็เรียกทุกคนในบ้านมาดูบอกมาดูเร็วมาดูเร็วเนี่ยมะลิมะลิเป็นไรเนี่ยวันนี้มะลิออกดอกเต็มเลย ดีปีก็แบบฝักเขาใหญ่มากเลยนะคะ ธรรมดาดีปีก็จะนิ้วประมาณนิ้วก้อยเนี่ยขนาดนะคะ วันนั้นก็เต็มต้นไปหมดเลยแม่ก็ตื่นเต้นนะไปคือเก็บกันไม่ไหวเอาไปจ้างเขามาเก็บนะคะเก็บแล้วค่ะอันนี้โทรไปก็โอ้โหนี่นะนี่ขนาดเราอยู่ที่เวิลด์พีซนะ เราอธิษฐานส่งใจไปถึงเมืองกาญบ้านเรานะ บุญยังขนาดนี้นะคะปลื้มมากเลยนะคะว่าผลของ การภาวนาสัมมาอรหังสิ่งที่ครูบาอาจารย์ให้เราไว้นะคะไม่ธรรมดานะคะยิ่งคำนี้หลวงปู่ให้เราไว้อะเนาะแต่บางทีบางครั้งเรานิ่งดูดายไปบางทีเราทำไปหยุดหยุดทำทำอย่างเงี้ยบุญก็ไม่ส่งผลอย่างพระอาจารย์ปรเมศท่านเคยบอกนะคะบอกว่าคือบุญเก่าละเรามีกันมากทุกคนนะคะเพียงแต่ความเพียรเราหย่อนไปบ้างแต่ในฐานะที่เนี่ยพวกเรานะคะเป็นผู้เป็นยอดผู้นำบุญนะคะเรามีบุญมากเรามาได้ยินคำนี้นะคะคำว่าสัมมาอรหังนะคะต่อไปนะคะอย่านิ่งดูดายนะคะอย่าให้ความเพียรเราหย่อนนะคะกลับไปนี่ตั้งเป้าเลยนะคะแล้วก็ในฐานะที่ว่าเราเป็นผู้นำอย่างนี้นะคะเราเป็นต้นแบบให้เขานะคะเราไปตั้งรายกลุ่มเราก็อย่างของน้องนะคะน้องก็สมมุติชื่อชื่อน้องปุ๊กน้องปุ๊กก็ตั้งเลยทีมเป็นชื่อลายอะไรสัมมาอรหังหรืออะไรก็ได้นะคะแล้วก็ทีมสมาชิกแล้วแต่ละวันน่ะก็ให้มีการรายงานเข้ามาในไลน์นะคะว่าวันนี้คนนี้ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่อะไรอะไรแล้วบางคนที่ไม่มีโทรศัพท์นะคะก็ผู้นำบุญในกลุ่มนี้นะคะก็ใช้โทรศัพท์ที่ไม่ไม่มีไลน์นะคะก็ใช้โทรศัพท์นะคะโทรไปถามเขานะคะว่าคุณป้าคะวันนี้คุณป้าได้เท่าไหร่คะสัมมาอรหังได้เท่าไหร่เราโทรไปหาเขา เพื่อให้กำลังใจเขาด้วยนะคะแล้วเราก็เอาคำ คำที่เขาภาวนาเนี่ยว่าได้เท่าไหร่เรามาลงในไลน์นะคะลงในไลน์ว่าวันนี้คุณป้าแดงนะได้หนึ่งพันครั้งทุกคนก็สาธุไปเราก็ไปเล่านะคุณป้าวันนี้คนสาธุคุณป้าเยอะเลยคุณป้าก็จะเกิดกำลังใจใช่ไหมคะเชื่อเถอะแล้วเราเนี่ยจะภาคภูมิใจเองว่าโอ้โหนี่นะความคิดของเราซึ่งมาจากครูบาอาจารย์แล้วเรานำไปสานต่อเนี่ยเราได้ผลลัพธ์กลับมาอย่างเงี้ยเราจะภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะแล้วมันจะเกิดกำลังใจคิดดูว่าเมื่อทุกคนสัมมาอรหังกันเต็มทั้งประเทศนะขยายไปทั่วโลกอะไรจะเกิดคะในพื้นแผ่นดินไทยเราความสงบสุขสิ่งที่ครูบาอาจารย์เราวาดหวังมานานว่าวิชาธรรมกายจะต้องเผยแผ่ไปทั่วโลกเชื่อเถอะค่ะว่าในเมื่อเราไปชวนเขาทำความดีสัมมาอรหังแล้วเขาเกิดผลดี เขาเห็นผลดีเขาเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาอะเดี๋ยวเราชวนมาวัดก็ง่ายค่ะเนี่ยค่ะคืออะไรที่ง่ายๆท่านให้ง่ายๆกับเราแล้วนะคะ นะคะช่วยกันนะคะโครงการสัมมาอรหังนี้นะคะ